ก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกคนนะฮะ อยู่กับผม DjCgCannonZ จาก Aqualize Ball นะ ก็เล่น TalesRunner นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น TalesRunner กันนะครับ มาฝึกดีกว่า เพราะว่าผมกากากเลยอะก็ว่าได้นะ เพิ่งมาเล่น เริ่มเล่น เพิ่งโหลดเสร็จวันนี้ แล้วก็มาเล่นวันนี้ เราจะมาเล่นกันที่ Super Jump ทั้ง 3 ด่านนะ ไล่ทีละด่านเลยนะครับผม เริ่มจาก Super Jump ด่านที่ 1 กันนะครับ มาดูซิว่าผมจะชนะหรือแพ้นะฮะ ทั้งที่ยังไม่เริ่มฝึกอะไรเลยนะครับผม นะ ขอดูแต่ละคนนะ โอ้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  เจอไอคนนี้เข้าไปนี่ผมเงิบนะ นี่เริ่มออกแล้วฮะ เขาไม่กดสักทีอะไรออกไม่ไงเนี่ย กดสตาร์ทเลยครับ เหลือ3คนนะ สักซีดหนึ่งนะ ชีวิตมันต้องสักซีดหนึ่ง กดครับ ชอบเสียงมิงมิงมากเลย โอ้โห กดแดดผิดพลาดนะ
เจ๋งมาก
ชอบเสียงไอ้นี้เหมือนกันนะ เจ๋งมาก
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 เจ๋งที่สุด
เจ๋งที่สุด เจ๋งที่สุด ใช่ เจ๋งที่สุด เรามันเจ๋งที่สุด
เจ๋งที่สุด
เราเพิ่งเริ่มเล่นเท่านั้น แต่เราเจ๋งที่สุด
เจ๋งมาก เจ๋งมาก
ไม่ยอมฮะ พลาด ไม่
เจ๋งมากว้าว
ไม่ยอมฮะ
เจ๋งมาก
ชึบ
ชื่นไปเลย
Super Jump
เจ๋งมาก
เป็นไงบ้างฮะ เมื่อกี้รู้สึกจะโดนไฟฟ้าไปนะ ไอคนนั้นน่ะ
เจ๋งมาก เจ๋งมาก เจ๋งที่สุด
โอเคฮะ ไม่เป็นไรฮะ นกเป็นต่อเลาะหน้าเป็นรองฮะ เอาพลาดพลาดพลาด พลาดไป
เจ๋งที่สุดชื่นไปเลย
โอเคฮะ
เจ๋งมาก เจ๋งมาก ชื่นไปเลย
ไปฮะ ไม่ต้องแดดฮะ
เจ๋งมาก เจ๋งที่สุด
เนื่องจากความผิดคือนำผมนะฮะ นี่
เจ๋งมาก
อยู่หน้านี่เองฮะ
เจ๋งมาก เจ๋ง
ดูสิว่าเราจะ ชนะเขาได้ไหม
เจ๋งมากเจ๋งมาก
นะฮะ ป่ายิ่ง
เจ๋งที่สุด
เขาวางไว้ผิดที่นะครับ
ชื่นไปเลยเยี่ยมจริง
โอ้ย เขาเก็ตโกรธแล้ว แล้วอย่างนี้ผมจะไปไหวไหมเนี่ย
เจ๋งที่สุด เจ๋งที่สุด
เลยอะ เลย
เจ๋งมากว้าว
ไม่เลยด้วย 10
เจ๋งมาก
ผมว่าคนด้านหลังไม่ทันแล้วล่ะ เราได้แค่ที่2ฮะ โอเค เหยียบหัวหนึ่งรอบครับ ถึงกับหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเนี่ย โอ้อะไรฟืดๆอยู่ตรงนั้น
ใช้พลังแค่ครึ่งเดียวนะ
เหมือนฝืนฝืน โอเคฮะ ปล่อยเข้าไปฮะ ปล่อยเข้าไป let it go ไว้เราแบบ เล่น TalesRunner ตอนนี้คือเล่นยังไม่คล่องนะ ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ ก็ปล่อยเขาชนะไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างแค้นกันแล้ว Super Jump 2กันเลยนะ เดี๋ยวมาสร้างห้องนะ Super Jump 2นะครับผม มาดูว่า Super Jump 2เป็นไงฮะ ไปครับ 2 คนนะ โอ้โห ทำไมคนมันน้อยลงเรื่อยๆวะ ตะกี้3 2 ตอนแรกอยู่กันประมาณ 7-8 คน เหลือเท่านี้ นี่นะฮะ Super Jump 2 กับคุณ ปอนไมปอนเอ็มเหรอ กดไปเลยครับ
ตามค่ายทันน่ะ เจ๋งมาก
ว้าว
เจ๋งมาก
รู้สึกเขาจะเล่นเก่งนะ
เจ๋งมาก
คนนี้ เก่งกว่าคนที่แล้วอีกแน่นอน
เจ๋งที่สุด เจ๋งมาก
ดูจากการวิ่งของเขา หรือว่าผมคิดไปเองไม่รู้นะฮะ ท่านผู้ชมจะคิดว่ายังไงก็แล้วแต่นะ
เลย
เราไปก่อนนะฮะจึ๊บ
เจ๋งมาก เจ๋งมาก ว้า
พยายามอยู่ตรงแท่นกระโดดนะฮะ
ว
เวลาแบบพวกเพนกวินมานะฮะ
เจ๋งมาก เจ๋งมาก
โอ้ มันมาแล้วฮะ โอ้ ไม่ไม่ไม่
ไอ้ยะ
เขาเลยป่ะฮะ
เจ๋งที่สุดว้าว เจ๋งมาก
โอ้ย เราเนี่ยแหละ โอ้ ไม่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 
เลยเยี่ยมจริง
ไม่ดีละ ไม่ดีฝุดๆเลย
เจ๋งมาก
เสร็จแน่ ไม่ให้แดนแล้ว โอ้ ไม่
ช้าไม่ได้แล้ว เจ๋งมาก
โอ้ย ตะกี้ไม่น่าติดเลยฮะ
ตามค่ายทัน
หรือเราจะปิดพวกไอเทมนี้ครับ พาเราไป
เจ๋งที่สุด เจ๋งที่สุด
อ๋อ เดี๋ยวค่อยนะฮะ
ว้าว
นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ
เจ๋งที่สุด
ชืด
เลยเยี่ยมจริง
จะรอดไหมเนี่ย
เจ๋งมาก เจ๋งมาก เจ๋งที่สุด ชื่อเลยเยี่ยมจริง เจ๋งมากชื่อเลยเยี่ยมจริง
เจอโอ้โหด้านหน้านะฮะ ไม่นั่งเงียบเลยโก <laughs> โอ้ย
นอนก่อนนะ
มันแบบ
ถึงเส้นชัยแล้วปลุก
รุนระทึกมากครับ
เออ
แพ้นะเฮ้อ นาซีซัต นาซีซัตนาพูดนาซีซัตนะ ตอนนี้แบบเครียดเลย ปอนใหม่ ปอนใหม่นะฮะ ปอนมิ ปอนมิ ปอนใหม่ ปอนมิ นะฮะ โกรธมันมากเลยอะ หัวเลยนะครับ สร้างห้องฮะ แม่ง <laughs> สร้างห้องใหม่ตลอดเวลานะครับ นะฝึกฝนนะ ด่านที่3ครับ Super Jump 3 ระดับคือ2ดาวนะ 2ดาวกันเลยนะ 2ดาวนะ ผมขอดูหน่อย โอเค มีคนมาหรือยัง ไม่มีนะฮะ โอ้ เรามาดูด่านอื่นครับ โอเคฮะ อ๋อ คนเดียวก็คนเดียวครับ ยกถุงเท้านะฮะ มา คนสู้มันน้อยอ่ะ มันจะไม่มันนะ ต้องเล่นแบบหลายๆคนหน่อยนะฮะ ลืม โอเค ช่างมันเลย 8445 คืออะไรฮะ 5 5 5 5 6 5 6 5 6
เจ๋งมาก
เอามาทำโป๊ะเหรอ เอามาทำเก้าอี้เหรอครับ เอามาทำไม
ข้าจะไม่ให้
ไม่นี่เลยล่ะ
อีกสักครั้งแล้วกันนะ
เขากระโดดขึ้นไปได้ไงฮะ หรือว่ามันเป็นบาร์ก หรือว่าเน็ตผมมันช้าเองฮะ แต่ไม่เสียชื่อ
เจ๋งมาก เจ๋งที่สุด
เรียบร้อยอะ เต็มเต็มอะ แหม ใช้มากนะ ก็อย่างนี้เลยแล้วกันนะ ของเขาเทพจริงๆฮะ
เจ๋งที่สุด
รู้สึกฝีมือก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ เหมือนเพิ่งแบบ ฝึกมาใหม่พอๆผมนะ แต่ผมนี่คือเคยเล่นแล้วนะฮะ น่าจะยืมไอดีเพื่อนมาเล่นหรือเปล่าเอ่ย ของผมเนี่ยดีแท้นะผม
เยี่ยมจริง
ก็ ID ก็เป็นชื่อผมนะ น่ะ จะบอกเขาทำไมอ่ะ
เจ๋งที่สุด
บอกเขาก็ไม่แย่เลยครับ น่ะ ใช้อีกรอบนะ ป้องกันไว้ก่อนนะ
เจ๋งที่สุด
ชิบเลยอะ
ชื่นไปเลยเยี่ยมจริง
เลย มีเลยด้วย เราจะไปจังหวัดเลยกันนะ ณ จุดนี้นะ
เจ๋งที่สุด เจ๋งที่สุด เจ๋งที่สุด
เจ๋งที่สุดนะฮะ
เจ๋งที่สุด
ทำไมเราไม่ถึงด้านบนสักทีฮะ แบบกดแบบรุนแรงเลยนะ กด ZP เนี่ย ของกูเองนี่หว่า เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เราไม่เคย
เจ๋งที่สุด
คิดเหรอ
เจ๋งที่สุด ชื่นไปเลยเยี่ยมจริง
คิดเหรอครับ ว่ามันจะได้ผลครับ
เจ๋งมาก
ไม่ได้หรอฮะ
เจ๋งที่สุด
<laughs> คุณนี่ติดกับดักผมง่ายมากเลยนะ
เจ๋งที่สุด ไอ้ยะเจ๋งที่สุด จำ ว้าว
เราให้กับดักดีไหม เขาจะได้ไม่ต้องมาถึงเส้นชัย
เจ๋งที่สุด พลาดจนได้
พลาดจนได้
สดชื่นไปเลยเยี่ยมจริง
พลาดทำไมอ่ะ เรียบร้อยฮะ ชนะครับผม เดี๋ยวว่าไม่นะทุกคน เราต้องพูดอย่างเดี๋ยวว่าไม่นะทุกคน มาแล้ว ทันไหม ไม่ทัน <laughs> ชนะใสๆเลยครับผม ไม่ทันนะ
ชัยชนะเป็นของเรา
<laughs> โอเคครับผม ชนะคนเดียว ยืนแท่นคนเดียว ช่างว้าเหวนะ อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง <laughs>